สวัสดีครับ ผมนคเรศ เห็มสุขนะครับ วันนี้ผมจะมาเป่าฮาร์โมนิก้าออร์แกนแคนฝรั่งให้ฟังอีกเพลงหนึ่งนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขออธิบายแล้วก็ขอเล่าถึงเรื่องการแต่งเพลงคำร้องเพลงรัก ให้มีความหมายที่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องการประพันธ์เพลงรัก ซึ่งจะทำให้เป็นที่นิยมแก่คนฟังแล้วก็สร้างความประทับใจสร้างความสุขให้แก่คนฟังได้มากนะครับ ในเมื่อการเล่นดนตรีหรือการทำอะไรต่างๆในชีวิตคนเรานะครับ เกิดความเข้าใจอะไรบางอย่าง แล้วมีความเป็นศิลปินในตัวในอารมณ์ มีความเพลิดเพลินอะไรบางอย่างนะครับ ได้เข้าสู่จิตวิญญาณเขาแล้ว ก็ทำให้เขามีชีวิตคล้ายดั่งอารมณ์เพลงเพลงใดเพลงหนึ่ง ที่พวกเขาซึมซับอยู่ในชีวิตประจำวันต่างๆ แล้วก็ห้อมล้อมการเป็นอยู่ของเขานะครับ ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ บางคนก็มีใจมีหัวทางดนตรี แล้วก็สามารถคิดเป็นงานอดิเรก เป็นการสร้างสรรค์เนื้อเพลง บทกวีต่างๆ หรือว่าบางคนชีวิตอารมณ์มีความสุขเพลิดเพลิน ชีวิตเขาก็ไม่ใช่เวลาของความเสียใจ ไม่ใช่ช่วงชีวิตแบบคนเศร้าสร้อยเหงาหงอยนะครับ แต่เขากลับเป็นคนผู้ที่กำลังมีความสุข เพราะเขามีความรักก็ได้นะครับ การแต่งเพลงที่จะมีอารมณ์ของเพลงความหมายของเพลง ให้มีคำร้องที่สร้างความสุข สร้างความเข้าใจความรักในแง่ดี แก่คนฟังก็เป็นการประพันธ์เพลงที่ทำให้เพลงเกิดความนิยมได้มากนะครับ ตัวอย่างเพลงที่มีเนื้อหาเพลงรัก ซึ่งทำให้ผู้ฟังมีความซาบซึ้งในความรัก บทเพลงดังกล่าวของไทยเราก็เคยมีอย่างเช่น เพลงของค่ายเบเกอรี่มิวสิกของคุณบอยโกสิยพงษ์ซึ่งเป็นนักประพันธ์เพลงนักแต่งเพลง ชาวคริสเตียนคนหนึ่งของเมืองไทยนะครับ แล้วก็เพลงดังในยุค หนึ่งเก้าเก้าห้า อย่างเพลงเก็บไว้นานๆ ก็เป็นเพลงหนึ่งซึ่งได้รับความนิยมและสร้างกระแสความนิยมให้แก่อัลบั้มใจดีสู้เสือ และศิลปินอย่างคุณเสือธนพลอินทิฤทธิ์ได้อย่างมากนะครับ วันนี้ครับ ผมจะเป่าฮาร์โมนิก้าออร์แกนแคนฝรั่ง เพลงเก็บไว้นานๆของศิลปิน ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ คือคุณเสือธนพลอินทิฤทธิ์นะครับ ซึ่งเพลงนี้ผมก็คิดว่าเป็นบทเพลงที่มีเนื้อหาค่อนข้าง สร้างความสุขสร้างความ เพลิดเพลินและก็ให้ความคิด มีมุมมองที่ดีในเรื่องความรักและสร้างความประทับใจ แก่ชีวิตได้ในช่วงหนึ่งนะครับในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับผมก็เคยมีอายุ ยังเป็นหนุ่มน้อยยังเป็นวัยรุ่นอายุยังไม่มากนะครับแต่ว่าการฟังเพลงนี้ก็ทำให้ ชีวิต ในช่วงนั้นก็มีความสุขได้อย่างหนึ่งนะครับ เอาละครับเชิญฟังได้เลยนะครับ ไพเราะดีไหมครับ ผมว่าไพเราะดีนะครับ เนื้อหาของเพลง อย่างเช่นคำว่าในท่อนที่ร้องว่า ทางแสนไกลเราจะฝ่าข้ามไป ขอสัญญา สิ่งที่เธอให้มา จะรักษา ด้วยหัวใจ จะเก็บไว้นานนานก็เป็น ท่อนร้องซึ่งให้ความหมายที่ดีนะครับว่าการรักษาซึ่งความรักความผูกพัน ที่มีคุณค่าและความหมายต่อความรู้สึกและก็ชีวิต และก็ ยังเป็นการทำให้ ชีวิตมีความมั่นคง มีจิตใจที่มั่นคง แล้วก็มีความสุขที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ เรื่อยๆนะครับ การประพันธ์เพลง การประพันธ์คำร้องเพลง ก็ยังมีอีกหลายรูปแบบนะครับ ในเพลงประเภทอื่นๆ ในกวีบทแบบอื่นๆ เนื้อหาคำร้องเพลง ยังมีได้อีก เช่นเพลงเศร้า เพลงอกหักผิดหวังจากความรัก เพลงอธิบายความงามของโลกมนุษย์และธรรมชาติ เพลงอนุรักษ์ธรรมชาติต่างๆ หรือเพลงซึ่งเป็นบทเรียนสอนใจ บทเรียนสอนชีวิตต่างๆ ต่างก็มาจากประสบการณ์ของคนที่มีความคิดความรู้สึก ประสบการณ์ในชีวิตเขา รวมทั้งอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ที่เขาเผชิญกับการดำเนินชีวิตและความเป็นอยู่ ในช่วงเวลาของยุคสมัยและสังคมเศรษฐกิจยุคต่างๆ ซึ่งผู้ที่มีความสามารถในการประพันธ์เพลงกวี ต่างก็ได้ ทำให้ เวลาของเขาได้สร้างสรรค์อะไร ดีๆ สู่โลกมนุษย์ แล้วก็ บางคนก็อาจจะได้รับความสำเร็จเป็นอาชีพหรือว่า ทำให้ชีวิตเขา มีชื่อเสียงมากขึ้นได้นะครับ เอาละครับวันนี้ผมขอพักการเป่าฮาร์โมนิก้าออร์แกนแคนฝรั่งเพลงเก็บไว้นานๆ ให้ฟังเพลงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ขอพักการอธิบายเรื่องการประพันธ์คำร้องเพลง บทกวีที่จะทำเป็นเพลงนะครับ ให้ฟังเพลงเท่านี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าถ้าผมมีอะไรจะเสนอให้ฟังอีกผมก็จะทำคลิปเสียงแบบนี้มาให้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ